ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนคลับ FC เลขฮานอยนะคะ สำหรับคลิปนี้กลับมาเบิงแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสำหรับผลฮานอยมื้อวานเนาะจ้าเนาะ แอดมินเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อสำหรับผลฮานอยมื้อวานเด่นรองมาหมดเนาะจ้าเนาะแต่ว่าแอดมินเจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อ ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วนะจ้าเนาะ ท่านใดที่เข้ามาใหม่เข้ามาแล้วแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจทางช่องนำเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่กดแล้วแอดมินก็ขอบคุณหลายๆเนาะจ้าเนาะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนเนาะจ้าเนาะ มื้อวานนี้ เจาะบ่เข้าเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าเลขเด่นรองเฮามาหมดเนาะจ้าเนาะ เข้าไปเลขในตารางเนาะจ้าเนาะ01แต่แอดมินเจาะบ่เข้าสำหรับมื้อนี้ ไปรับชมแนวทางกันต่อเลยเนาะจ้าสู่กันต่อไปเด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบแนวทางเลขฮานอยเนาะจ้าเนาะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่นะคะสบู่จะเป็นสบู่สมุนไพรอัดก้อนมีหลายกลิ่นหลายสูตรเด้อจ้าเด้อ ส่วน สูตรที่พร้อมส่งในตอนนี้ก็จะมีสูตร ระเบิดขี้ไคลน้ำนมข้าว แล้วก็สลายฝ้าเนาะจ้าเนาะ แล้วก็จะมีครีม ทาฝ้า สำหรับตอนกลางคืนเนาะจ้ะเนาะชุดละ150 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางสำหรับสบู่10 ก้อนราคา185 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเด้อจ้ะเด้อ10 ก้อนคละได้ สีละ5 ก้อนเนาะจ้ะเนาะ ท่านใดสนใจก็โทรมาเบอร์ 0926325513เด้อจ้ะเด้อแล้วก็ สำหรับท่านใดที่โทรมาถามเขากลุ่มนะจ๊ะเนาะเขากลุ่มกับแอดมิน แอดมินบ่มีกลุ่มเด้อจ้าเด้อแอดมินให้ ทางเดียวคือทางช่อง YouTube เนาะจ้าเนาะแอดมินให้ฟรีๆเด้อจ้าเด้อมีหลายท่านที่โทรมาหาแอดมินเนาะจ้าเนาะ แอดมินก็ว่าแอดมินบ่มีกลุ่มเด้อจ้าเด้อแอดมินให้ฟรีเนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยให้ฟรีทางช่อง YouTube เท่านั้นลงให้ทุกวันเนาะจ้าเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้เนาะจ้าเนาะ แนวทางเลขฮานอยแอดมิน มีให้ทุกวันให้ฟรีๆทางช่อง YouTube เท่านั้นเนาะจ้าเนาะ แต่หากมีคนเอิ่นไปเข้ากลุ่มเด้อจ้าเด้อ บ่แม่นแอดมินเด้อจ้าเด้อบ่แม่นแอดมินแอดมินบ่เคยเก็บเงินเนาะจ้าเนาะแอดมินลงให้ฟรีๆเด้อจ้าเด้อ ไปรับชมแนวทางกันเลยเนาะจ้า แนวทางเลขฮานอยรวม 3 รอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะเลขในตารางนะคะ สำหรับแนวทางที่แอดมินลงให้ กะมีมือเข่ามือหลุดเด้อจ้าเด้อ ให้ท่านผู้ชม พิจารณาดีๆก่อนจะนำตัวเลขไปลงทุนนะจ๊ะเนาะแล้วก็ ถ้าได้รอบแรกแล้วให้ท่านผู้ชมหยุดเด้อจ้าเด้อให้ท่านผู้ชมหยุดนะคะ เล่นแค่พอสนุกสนานนะจ๊ะเนาะ5 บาท 10 บาท 2 3 0 1 8 9 นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น 2 และ รอง 3 นะคะ สำหรับเลขเด่นนั้น ท่านใดที่ชอบวิ่งเนาะจ๊ะเนาะ มีหลายท่านที่มักเลขเด่นเลขรองของแอดมินเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นชอบวิ่งเด้อจ้ะเด้อเพิ่นชอบวิ่ง นำไปวิ่งบ่ผิดหวังเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับเลขวิ่ง บางมือก็มาทั้งสองเนาะจ๊ะเนาะบางมือก็มา ตัวหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ ต่อไปแอดมินจะจับให้6ชุดเด่นเด้อจ้ะเด้อ6ชุดเด่นและ3ชุดเน้นเนาะจ้ะเนาะให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเอานะคะสำหรับท่านใดที่บ่มัก ชุดแอดมินดึงออกมาให้นั่นให้ท่านผู้ชมจับเอาเองเลขในตารางเด้อจ้ะเด้อรวม3รอบในตารางเดียวกันเน้นทั้ง3รอบนะคะรอบพิเศษปกติและ VIP แต่ถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ23 29 91 81 30 38นะคะ ต่อไป3ชุดเจาะนะคะ3ชุดเจาะให้เน้นๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อจ้าเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ พอกันใหม่คลิปหน้า แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ